ไทโส้สวัสดีครับ
ยานอนรับอะไร
ระออครับระออกุณะกุดอยนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมพี่น้อง
อะไรโอนเกีย ยานอนหลับแต่เฮาเกียนั่นสิ่งกับ ดัง
ระออครับเสียไม้ให้
เออ
ยาทั้งพื้นเลย
เออที่ยามาไปไปแรงแรงได้ได้จัง
ติยะคือเดินนะครับผม
เอง
จัก
อะไรโม
ไม่ใช่ไม้กระเท่า
จ้าสลุยปกติในทะลุในคันแล้วว่า
เออเออ
ละกุยคือคนนะครับ
ในเจอสไลด์จะนอนไหนอ่ะ
ซี
เดี๋ยวสัก
ซีอร่อยเอ้ยซี
เออ
โอ้ที่ยาจอบเองเดี๋ยวนี้
มูนก็เหมาะก็เอ้ย
เออ
อยากมากระเพาะหรืออะไรก็ซีมูนกระเพาะน่ะ
โอ้ย
กระสดได้จ้ากูตะมึงไปเจอสไลด์ทีเลย
ฮะ
หลวกลื่นบ่โลนบ่
จักออนตะมึงคือเล่าให้ฟัง
อ่าอันต้องไปกษัตริย์ตัวกษัตริย์อะไร
กษัตริย์กี้กูจี้จะบไก
เออลำ
กษัตริย์แซมไอ้โลนแซมนึงน่ะ
กูยีดคือตายครับกูยีดคือตาย
มักกะซัดนะบอก
เออ
ดังเอาแค่นี้น้ำโอ้โห
อเมะดังคือใคร
เมื่อกี้ก็ปโลนะ
เออ
ใครใครจะรู้อเมะดังใครจะรู้
ในโอกาส
เวียนเวียน
เจิงเจิงคือซื้อครับผมอาเซคือม้า
อันอันแผลนี่เด้ออันมาเลย
กาแฟ
บาโตคือสองตัว
กาแฟเลย
หืม โดยจริงๆอ่ะปันละห้วยมันง่อยกาแฟอยู่แล้วอ่ะมันง่อยเลยพักกี้นะไม่ต้องพ่ออ่ะมันง่อย
ละกุย งวยคือดื่มครับผม
เอออาเชียบลืมไม่อีกเป็นกันรู้ไหมอัน
อับลือคือถาม
อ๋อ
เออ
นมหมอถา
โอ้เปลี่ยนไปคนคนละคนเลยเนาะ
เออ
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
หืม
เออ เออ
โจเนี่ย โจเนี่ยเดอะอีเนาะ
โจะงะเดอะโจะยันเดอะคือใส่ในน้ำ
อ๋อ
อ้าวมีมีคนแปลเสียงเลยพี่พี่
ใส่ในน้ำโจะเดอะโจะคือ
อัดคลิปอย่างนี้
โอ
ใส่ครับ
อารีกัน
น้ำคือเดอะ
้เมียว
ช่วยมาอัดคลิป
โจะโจะตันเดอะใส่ในน้ำ
เท่าละเท่าละพี่
จอบจอบเลย
พี่นาเข้มแขวจอบมันเจ้าละพ่อละพ่อละ
เดี๋ยวแปลภาษาโซ่ให้ฟังนะครับแปลไทยเดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะครับผมเขาบอกอย่างนั้นนะครับผม
ผมไม่มอง
ยายเป็นหน่อย
เมะ เมะคือยามครับยามยามคือเมะนะครับผม
ไอ้งามอะไรซีแล้วเฮาเงินโรแต่ว่า
ในก็ดอกมา
เรา
ในมาก็ดอกจอบ
เราคือยา
ไอเอกกันเงียบอีแหละ
เนี่ยพี่อะ
กูกบเซียว
กระมุยคือผีครับกระมุยคือผี
อันนี้ล้อรู้เลย
ลวคือหลอกกระมุย
ไอ้ไม่ได้
ลวคือผีหลอกนะครับผม
ไอ้ คือมังตอนอันปกติเนาะแม่นล่ะ
เริ่มแต่สมัยเวียนยืด
อ่ะ
เอากำเลียกได้ไหนก็ได้ไม่ก็เฮิบอันแต่
เลือเราะ
เลอคือเล่น
แม่น่ะซื้อจะไม่ก็เฮิบอัน
แล้วแล้วยุ่งยุ่งอันปั้น
ยวงคือก่อน
ไม่ลือแต่อันเด้อบ่
ไม่คือมันเออ
เวคือแวะ
จะมาไม่
เลอคือเล่น
อันอันมาไม่กี้จะไม่ก็ตกใจแหละ
ไม่ดังแล้ว บาง
ไม่ดังคือไม่รู้
คำก็บ่ซื้อก่อนก็คือกูสิไง
อซวยคือส่ง
เออ
ก่อนคือลูก
มันตลอด บางอันปั้นยุ่งอยู่บ่
ยุคือบ้า
ไง
เออ
อาบือปันเท่าเกีย
มือปั่น
อันจะหาปันตอนอะไร
อันนะบืนปันโรมันไม่ได้เป็นอะไร
ตอนลุย อาบือปันเท่าเลยเกียอันจะหาปันว่างป้าไปเดือนเลยเด้อ
อันจะหาปันบาไปเดือนเด้อ มันเพิ่งเป็นสองสามเดือนนี่
บ่อยเปิดคลิปเกี่ยวกับไม่โดน
เปิดคือเปิด
คลิปอะไรอัดส่งอนกว่าไม่ไม่สิพูไปอัดปั้นขนาดไหนเลยเหรอ
ไม่รู้อยู่เลยไม่รู้อยู่ ไม่รู้ไป ดูให้
รู้ดิมั้ง
ตัวร่องตัวน่ะ
เออลือแหละ
ทีนี้มา เมียงมาจะร่มเนี่ยเมียงอ่ะ
ฮะ
ทีนี้มาต่อจอบ
มูตีหมด แม่นดอก
เอ่อ
พี่เป้
กระมุย
พี่เป้
กระมุยคือพีกระมุย
มามันจะล่มเลย
จีเน่คือฟันจีเน่คือฟันนะ
กระด
ว่าดวงเรา
หน้าหน้าซ้ำเข็มแต่ว่าฟันซ้ำมักจกนี่ที่เราคอยมาขึ้นเนี่ยโอ้ยว่า
จับได้ยังไงจับได้ยัง
ขอย่านคักย่านเกลือดวงครับพี่น้อง
อามีรุ่นจิเล่นน่ะไปมา
เออ
พอละมึงหมด แต่ถ้าเป็นตายจะได้เย็น
เออ พี่หลอก หน้าซ้ำเข็มเขียวซ้ำมักจกนี่ ฮ่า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 นะครับผม ครับเดี๋ยวแปลภาษาโซ่ให้ฟัง ภาษาโซ่วันละห้าหกคำนะครับผมตอนเช้านะครับ ตะคือทำนะครับผมตะเงียนคือทำงานนะครับ
เลยกาแฟโจนจะได้ไอ้เดียวได้
โจรคือขึ้นโจรคือขึ้นกาแฟโจรคือกาแฟขึ้น
เขาฆ่าเส้นขาเอ็นก่อนเนาะเขาชอบให้เขาฆ่าได้มันเขาชอบให้มันอยู่ที่มันดีเลย
ครบนี้คือครบหมดเนาะครบหมดครบนี้
เออตามกำลังเนาะ แต่เขาไปประหาร ชีวิตคือประเทศนอกเขาบอกประหารเนาะเขาให้แบบนี้แหละ
มาแถวดุง
ประคือเงินครับประคือเงิน
แถวดุงยำดุงกิมยิ้มดุงกิมอยู่ละ
เกมดงคือข้างบ้าน
มองอะไรจะด้านกี่ละ
เสมอคือตอนเช้า ตะบือคือตอนเย็น ปืนเสียเหรอ มออะไรเมะบืนเนี่ยบืนเหรอ
เบื่อเรื่อง
เสียคือปลาอะเรียงคือปู บืนคือได้
ตื่นเช้าขึ้นมาช่างพงแอดใน
เออ
พยายามจันทร์
เออ
ไปดูคอนโดจันทร์ไม่เจอปลาเจอแต่กระปู
เจอปูโอ้อาบืนมาเลย
ดีใจสดๆร้องลั่น
ปูคือเรียง
อืม
อืม โอเคครับพี่น้องเสาร์นี้มาแปลภาษาโซ่ฮ่าๆนะครับผม เดี๋ยวสิไปสอนช่างพงบอกภาษาโซ่จากสี่ห้าคำนะครับ ก่อนที่สิไปเฮ็ดความดีให้กับยายพรครับมื้อนี้นะครับผม
ดูดูช่างสีขมักเขม้นเหลือเกิน
เออ
มาแต่เช้าขมักเขม้นกับการทาสี
เพิ่นว่า ยามมีชีวิตอยู่กับมันสร้างความดีนะครับพี่น้อง
สงสัยวันนี้ช่างสีไม่ทาสีแล้วจะอาบสี
เออ เพิ่นว่า กัลยาณการีกัลยาณังปาปการปาปการียปาปกังเพิ่นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับพี่น้องพระเพิ่นว่านะครับ กัลยาณการีเนี่ยกัล กัลยาณการีกัลยาณังบ่นี่ว่า
<laughs>
ปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพิ่นว่านะครับผม
ทำสีต้องอาบสี
อ่า เดี๋ยวเฮาก็สิเตรียมข้าวของไปหายายพรนะครับผมมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอพี่ใหญ่พี่รองเพิ่นจัดแจงนะครับผม จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับ ให้บ่าวไทโส้แล้วก็ทีมงานนะครับผม เฮ็ดบ่มีค่าจ้างค่าแรงหยังนะครับผมมีแต่กำลังใจก็สุดยอดแล้วครับ เห็นรอยยิ้มของผู้ได้รับเนาะ ก็สุดยอดแล้วก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง แต่ให้ดีก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งโฆษณาให้ผมแน่
ถ้า ถ้าจะให้ดีก็เป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย
ครับผม ครับผมเบิ่งโฆษณาให้แน่ก็ดีนะครับค่าจ้างนะครับผมบ่ได้ได้
อย่าลืม
ก็ขอบคุณอย่างมากมายนะครับ ผมผิดพลาดหมดใดก็ติชมมาได้นะครับผม ก็สินำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับ
โอ้ยรู้รู้มันลดลับ
โอเคครับ คลิปนี้มาแปลภาษาโซ่แล้วครับ มาเตรียมงานไปเฮ็ดงานทำความดีมื้อนี้นะครับ ครับรอกุณะกุไดนะครับ สวัสดีครับ